สวัสดีค่ะทุกคนและตอนนี้ที่พามาเดินทะเลทรายที่โดฮาค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆและตอนนี้นะคะทิพย์ก็ยังอยู่ในเมืองโดฮาประเทศกาตาร์ของทิพย์ค่ะ รอบนี้นะคะเราก็จะขอพักการวิ่งการเดินต่างๆ ที่เหนื่อยล้าออกไปก่อนนะคะพอดีทิพย์อยู่ที่โดฮากาตาร์เนี่ยมาประมาณ 10 กว่าปีแล้วเนอะแล้วก็เรียกได้ว่ามีสิ่งหนึ่งนะคะ ที่ทิพย์ว่ามันน่าสนใจมากๆเลยค่ะ วันนี้นะคะก็เลยได้โอกาสดีค่ะ จะพาเพื่อนๆไปเที่ยวทะเลทรายกันนะคะ ก็เรียกได้ว่ารอบนี้นะเราไม่สามารถจะไปเองได้ค่ะ เพราะว่าเราต้องมีการแบบว่าติดต่อทัวร์เช่ารถไปนะคะ เพื่อให้คนที่นี่เขาแบบว่าพาเราไป เพราะว่าในการไปทะเลทรายนะคะเพื่อนๆมันจะไม่สามารถขับรถธรรมดาไปได้นะคะ เพราะว่าไม่งั้นเราก็จะโดนทรายดูดลงไปเนาะเพราะฉะนั้นรอบนี้ที่ก็จะพาเพื่อนๆนะคะ ไปเที่ยวทะเลทรายกันค่ะ ว่าในโดฮากาตาร์ตรงนี้นะคะ มีอะไรมากกว่างานวิ่งนะคะ ที่เราไปวิ่งกันมาเมื่อวานเนาะก็ใครนะคะที่ยังไม่ได้ดูงานวิ่ง Half Marathon ในเมืองโดฮาประเทศกาตาร์ปี 2025 นี้นะคะ ที่ทำ sub 2ได้นะ ไปกดชมด้านบนตรงนี้ได้ค่ะจะแปะไว้ให้นะคะ แล้วเรามาดูกันค่ะวันนี้นะว่าการเที่ยวทะเลทรายครั้งแรกนะคะ ในเมืองโดฮาประเทศกาตาร์นะ จะเป็นยังไงกันบ้างค่ะ ข้อมูลคร่าวๆของเมืองโดฮาประเทศกาตาร์นะคะเพื่อนๆ เมืองโดฮาประเทศกาตาร์นี่นะคะ ตั้งอยู่ในแถบตะวันออกกลางค่ะ ก็อยู่ใกล้ๆกับเมืองดูไบประเทศเอมิเรตส์นะคะ นั่งเครื่องบินไปประมาณชั่วโมงหนึ่งก็เหมือนเราไปเชียงใหม่นะคะ แล้วก็ถ้าบินมาจากกรุงเทพเนี่ยใช้เวลาบินประมาณ 6 ชั่วโมงครึ่งหรือเกือบๆ7ชั่วโมงค่ะ ประเทศนี้นะคะเพื่อนๆเป็นประเทศมุสลิมนะคะ 100%ก็เรียกได้ว่าจะหาหมูกินหรือว่าจะทานเหล้านี่คือจะยากมากๆเลยนะคะ ก็เรียกได้ว่าเราก็ต้องมี license ในการซื้อนะ แต่ว่าถ้าใครมาเที่ยวที่นี่นะคะ ก็คืออยากให้เราเคารพกฎนิดนึงเนาะอาจจะไม่ได้ใส่ขาสั้นหรือแขนกุดอีกนะคะ เพราะว่าคนที่นี่เขาก็เรียกว่าไม่ได้แต่งตัวโป๊นะคะ แล้วก็ที่นี่นะคะใช้เงินที่เรียกว่าเงินเรียลนะคะ1เรียลเนี่ยประมาณ 9 บาทกว่าๆเนาะอย่างวันนี้ที่ไปทะเลทรายนะที่ซื้อทัวร์นี้นะก็ประมาณ 350 เรียลนะคะ ไปกัน 2 คนเนาะกับพี่สาวนะคะ ก็เรียกได้ว่า 2 คนตกประมาณ 3,000 กว่าบาทนะคะ ก็จะได้ไปทัวร์อันเนี้ยทะเลทรายประมาณ 4 ชั่วโมงนะคะ แล้วก็ประเทศกาตาร์เนี่ยที่ดังๆเลยของเขาก็คือเป็นที่ตั้งของสายการบินที่ดังไปทั่วโลกก็คือสายการบินกาตาร์แอร์เวย์นะคะเรียกได้ว่าเป็นสายการบินที่ดีที่สุดในโลกเลยนะของปี 2024 นะคะ แล้วก็มีสนามบินนะเพื่อนๆที่ชื่อว่า Hamad International Airport ก็เรียกได้ว่าเป็นสนามบินที่ดีที่สุดในโลกเช่นกันนะคะ แล้วก็ประเทศนี้เนี่ยเขาบอกว่า เป็นหนึ่งในประเทศที่รวยที่สุดในโลกนะ เพราะว่าเขามีบ่อน้ำมันเยอะนะคะ แล้วก็คนที่นี่นะจริงๆ ถ้าคนที่เป็นชาวกาตาลีจริงๆเนี่ยประมาณไม่กี่แสนคนนะคะ แล้วก็ผู้ชายเนี่ยมีมากกว่าผู้หญิงถึง 3 เท่าเลยนะคะ แต่ก็จะมีคนที่เหมือนทิปน้องมาทำงานที่นี่นะคะ ชาวต่างชาติเข้ามาทำงานที่นี่เนี่ยประมาณ 2 ล้านกว่าคนเลยค่ะ ก็ทริปทะเลทรายนี้นะคะ เราเริ่มต้นจากหอทิพย์นะคะ ก็เดี๋ยวขับไปนะ พี่เขาบอกว่าขับไปประมาณ 45 นาทีค่ะ ในทริปนี้นะ เดี๋ยววันนี้เราจะได้ทำการสิ่งแรกเลยนะคะ เราจะได้ไปดู Sea Line Beach นะคะ แล้วก็เขาจะพาไปดู Inland Sea นะเพื่อนๆ Inland Sea หรือออกเสียงเป็นภาษาอาหรับิกนะคะ ก็คือ Call Al Adid นะคะ ถ้าออกเสียงผิดก็คือต้องขออภัยด้วยนะคะ พยายามเต็มที่แล้วนะคะ เป็นจุดที่ทะเลนะเพื่อนมาชนกับทะเลทรายนะคะ แล้วเราก็จะสามารถมองเห็นประเทศซาอุดิอาระเบียได้ค่ะ เพราะว่าห่างกันแค่ 200 เมตรเองนะคะ หลังจากชมตรงนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวเขาจะพาเราไปขี่อูฐนะ แต่ค่าขี่อูฐไม่รวมในแพ็กเกจทัวร์นะคะ อาจจะต้องจ่ายเพิ่มประมาณ 300 บาทเนาะ แล้วเราก็จะได้ไปเขาเรียกว่าอะไรไปไอ้ที่ใส่กระดานโต้คลื่นใช่ไหมแต่เราจะเป็นกระดานที่แบบไหลลงมาจากเนินทรายนะคะ เดี๋ยวพี่เขาก็จะทำการขับรถโชว์นะคะ ที่เรียกว่าโฉบเฉี่ยวขึ้นลงเนินทรายนะคะ อันนี้คือแบบโคตรตื่นตาตื่นใจเลยนะคะ เดี๋ยวเราขอเวลาแป๊บหนึ่งนะคะ กว่าถึงนี้ประมาณสักครึ่งชั่วโมงเนาะ40 นาทีนะคะ ก็เดี๋ยวของีบแป๊บหนึ่งนะคะแล้วเดี๋ยวเจอกันที่ทะเลทรายไปเลยค่ะ แล้วก็อย่างที่บอกไปนะคะว่าเมืองนี้เขาเป็นเมืองบ่อน้ำมันใช่ไหมเพื่อนๆตอนนี้นะคะ เรามาแวะเติมน้ำมันที่ปั๊มนะคะ ที่ถามเขาดูเมื่อกี้นะ 1 ลิตรนะ น้ำมัน 1 ลิตรประมาณ 2 เรียลนะคะ ก็ประมาณ 18-19 บาทนะคะ เติมเต็มถังก็คือไม่กี่ร้อยเองค่ะเพื่อนๆแต่วิ่งได้แบบโอ้โหกี่นานก็คือว่าไปได้กับเมืองไทยตอนนี้นะ ที่ไม่แน่ใจเมืองไทยตอนนี้ลิตรละเท่าไหร่แต่อันนี้คือลิตรละประมาณ 18-19 บาทค่ะ ก็ตรงนี้นะคะอีกกิจกรรมหนึ่งนะคะที่เขาบอกให้เรามาทำนะ แต่คิดว่าที่คงจะไม่ได้ทำนะเพื่อนๆก็คือการมาขี่ ATV ที่นี่นะคะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าราคาการขี่ ATV ที่นี่เนี่ยจะประมาณกี่บาทนะคะ ถ้าใครสนใจก็มาทำอันนี้ได้นะคะ แต่ว่าที่คงจะไม่ทำนะคะ ก็คือการขี่ ATV เข้าไปในทะเลทรายตรงนี้นะคะ ก็ครึ่งชั่วโมงนะเพื่อนๆประมาณ 100 เรียลนะคะ ก็ประมาณ 950 บาทค่ะ แต่ว่าไม่เอาอ่ะไม่ใช่สาย adventure เท่าไหร่นะคะ ก็แต่ถ้าใครสนใจนะคะ มาเลยค่ะ เพราะเคยขับไปแล้วนะคะหนึ่งสนุกมากๆเลยค่ะ ตอนนี้นะคะเขาก็พาเรามาขี่อูฐนะเพื่อนๆที่อยู่ในดงอูฐนะ ดูดิน้องอูฐเยอะมากเลย แต่พี่เขาบอกนะคะว่าขี่น้องอูฐเนาะมันก็จะมีราคาของเขานะคะ ถ้าขี่ไปสั้นๆเนาะตรงนั้นนะคะ ก็ประมาณ 30 เรียลประมาณ 300 บาทสั้นๆเลยไปกลับจบนะคะ ถ้าขึ้นเนินนู้นนะคะ 70 เรียลก็คือประมาณ 700 กว่าบาทนะคะ ก็เหมือนเดิมค่ะเคยขี่แล้วก็จะไม่ขี่นะเพราะรอบนี้คือ ไม่เอาดีกว่าเปลืองตังค์นะคะ แต่ให้ดูค่ะว่ามีการขี่อูฐถ้าใครมาแนะนำให้ขี่เลยค่ะ ก็ตอนนี้นะคะในดงอูฐเพื่อนๆถ้าใครจะขี่ขี่เลย ถ้าใครไม่อยากขี่ถ่ายรูปสวยๆก็พอนะคะ แต่ว่าน้องคือเหม็นหน้ามันแบบอึอะแล้วก็แบบตรงนี้คือเยอะแล้วคือกลิ่นเหม็นนิดนึงนะคะ เนี่ยเขาต้องมาเก็บอึน้องเนี่ยค่ะเพราะน้องอึนะคะ แล้วก็ใส่กบนะ โอเคขอไปก่อนนะน้องไม่ขี่ค่ะวันนี้กลัว ตรงนี้ก็จะมีทั้งถ่ายรูปกับ นกฟาลคอนนะคะ แล้วก็ขี่อูฐนะ แล้วก็ตรงนี้นะคะพอเราถ่ายรูปกับน้องอูฐเสร็จแล้วนะคะก็จะพาเรามากินชาถ้วยเล็ก ๆ อันนี้นะคะ ชาฟรีค่ะ คารักชัยนะคะ ก็จะมีชาแบบคล้ายๆเหมือนชานมเนอะแต่มันจะผสมแบบ cardamom นะคะ ก็คือลูกกระวานก็จะเป็นกลิ่นแบบอาราบิกเครื่องเทศนะคะ ก็คือหอมอร่อยมากๆเลยค่ะ แล้วก็นะคะเมื่อกี้ที่เพิ่งนึกออกที่เนี่ยเขาจะไม่ได้เลี้ยงหมากันนะคะ เพราะว่าที่มาอยู่ที่นี่ตั้งนานนะก็คือจะไม่ค่อยเห็นใครแบบที่บ้านเลี้ยงหมาหรือมีน้องหมาเดินตามถนนก็คือไม่มีเลยนะคะ ถ้าเห็นก็จะมีเลี้ยงน้องแมวบ้างนิดหน่อยค่ะ โอ๊ยโอ๊ย โอ๊ย เอาละมึงเนี่ยขอบชิดมิด อ๋อเนี่ยอ๋อ ตอนนี้คือโอ้ยต้องมีชำนาญนะคะ ไม่ใช่ว่าขับเองไม่ได้ Uber มาไม่ได้นะคะ เขาต้องเป็นแบบรถใหญ่แล้วก็โอ้ย จบสายคอนเทนต์น่ะจริง เอาชีวิตให้รอดก่อน โอ้ย อันนี้คือเมื่อกี้หัวปักไปทีหนึ่งเลยนะเพื่อนๆ คือคาด belt แทบไม่ทันน่ะโอ้ย ไปมะละกอกล้วยส้มเลยอะปั่นรวมอะ เขาโกรธอะไรเราปะวะ ที่เราไม่ร่วมกิจกรรมเลยเพราะเราไม่ขับ ATV ไม่ขี่อูฐหรือแบบเขาก็เลยไม่ได้ค่าคอมนี่คือจัดไปเลยจ้า โอ้โห เอลเคล็ด เพลงก็คือมันมาก โอ้ย สำหรับใครนะคะ ที่รู้ตัวว่าเป็นสายเมารถนะ หรือว่า อ้วกง่ายนะคะ มานี้นะ อยากกินข้าวเช้ามาเลยนะคะเพื่อนไม่งั้นออกมาหมดแน่ค่ะ ดูดิ อันนี้ไม่ได้มือสั่นนะนี่ โอ้ โห เนี่ยเขาเรียกว่าไม่ขำมันชอบ ตอนนี้นะคะ หลังจากที่เรานะคะ นั่งรถสะบักสะบอม โอ้โห เมื่อกี้คือเห็นแล้วเนอะว่าสภาพคือขนาดไหนนะคะ เราก็มาถึงตรงนี้แล้วค่ะ พอที่เรียกที่บอกไว้นะ Inland Sea นะคะ Inland Sea ก็คือ พอเอาอาแดดเมื่อกี้ที่พูดไปอะไรนะจำชื่อไม่ได้แล้วนะคะ คืออันนั้นนะคะที่เราจะมาดู ชายแดนนะคะ ฝั่งตรงข้ามเป็นประเทศซาอุดิอาระเบียนะเพื่อนๆตรงนี้ก็คือจะเป็น น้ำทะเลนะที่เข้ามาชนกับทะเลทรายนะคะก็คือสวยมากเลยค่ะ ต้องระวังนะเพื่อนแบบพอรถเข้ามาเยอะๆคือทรายเยอะมากเข้าตาเลย ตรงนี้นะคะก็จะเป็น ชายแดนนะคะซาอุดิอาระเบียด้านขวานะคะ แล้วก็ตรงกลางจะเป็นบาห์เรนเนาะแล้วฝั่งนู้นนะคะ หลังทะเลก็จะเป็น ประเทศอิหร่านค่ะแต่มองไม่เห็นจากตรงนี้นะ ตอนนี้นะคะหลังจากที่เราเข้าไปเที่ยวทะเลทรายออกมาแล้วนะคะ ตรงนี้เขาเหมือนต้องมีการมาแบบที่ว่าเขาต้องเติมลมยางใหม่เพราะเมื่อกี้รถใช้ไปหนักมากเลยนะคะ ก็เรียกได้ว่า กับทะเลทรายนี้นะคะ ก็สะบักสะบอมไปเยอะเหมือนกันเพราะว่าตอนที่ ขับรถขึ้นเนินทรายต่างๆเพื่อนๆก็คือมันเวียนหัวมากเลยนะคะ แล้วก็แดดมันร้อนนะคะ แต่ว่าอากาศมันเย็นเนาะลมก็แรงนะคะทำให้วันนี้นะคะทริปทะเลทรายสั้นๆของเราครึ่งวันก็จบลงเพียงเท่านี้ค่ะ ก็เรียกได้ว่าถ้าใครชอบการมาดูทะเลทรายนะมาหนึ่งครั้งโอเคนะคะ แล้วก็เตรียมตัวมาให้ดีเนาะที่ว่าคนท้องมาคือแท้งแน่นอน เพราะว่ารถก็คือเขาเรียกว่าอะไรกระแทกมากเลยนะคะ แล้วก็คนแก่อาจจะไม่ค่อยเหมาะนะคะ เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะแบบกระแทกเยอะเมื่อกี้คือตัวลอยหัวโขกเลยอะค่ะ ก็ไงถ้าใครชอบ ทะเลทรายมาดูได้มาเที่ยวได้นะคะ สนุกอยู่นะคะ แต่ว่าก็เรียกว่าเตรียมตัวมาดีแล้วกัน อย่ากินอะไรมาก่อนนะ ไม่งั้นอ้วกออกมาแน่นอนนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะก็จะเป็นการมาเที่ยวทะเลทรายเบาๆค่ะ ไม่ได้วิ่งไม่ได้เดินป่าแล้วนะ ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปแบบนี้นะคะ ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ แล้วรอบหน้าเรามาดูกันว่ากิจกาพาไปวิ่งเนี่ยจะพาไปที่ไหนอีกนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวไปกินยาแก้ไข้ก่อนนะคะ ไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ จริงคำว่านักท่องเที่ยวกับผู้ประสบภัยเมื่อกี้คือคล้ายกันมากเลยค่ะ